ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทางท่านนักวิชาการนะ ผมมาในเวทีนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นเวทีที่ผมเกรง เพราะด้วยด้วยตัวที่ผมเองเป็นนักธุรกิจแล้วก็ ในชีวิตผมเป็น ผู้ที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องการเกษตรเนาะ ทีนี้สิ่งที่ที่ผมเข้ามาทำงาน เนื่องจากว่าผมเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์สุบินปณีโตเนาะ แล้วยี่สิบหกปีอ่ะผมติดตามพระอาจารย์สุบินทำงานเรื่องของเศรษฐกิจฐานราก สมาชิกกลุ่มสัจจะมีทั้งหมด หกหมื่น คนที่ตราดเนาะ แล้วเขามีเงิน สามสิบ พันล้านเนี่ย แต่ผมแปลกใจว่า พี่น้องเราเกษตรกร หกหมื่น คนเนี่ย มีเงิน สามสิบ สามสี่พันล้านแต่ตัวเองต้องกู้เงินน่ะ ผมแปลกใจมากเลย แล้วขณะเดียวกันทางจันทบุรีมีพระมนัสขันติธรรมโมวัดโพธิ์ทองตรงข้ามวัดราชภัฏเนาะ เขามีสมาชิกเกษตรกรอยู่แสนคนมีเงินประมาณสี่ห้าพันล้านเหมือนกัน แต่ก็เป็นหนี้ คือตอนเตี่ยผมจะเสียชีวิตปีสามเก้าก่อนเจอพระอาจารย์สุบินเนี่ย ท่านห้ามตระกูลผมเก้าคนทำการเกษตร แต่ตอนนั้นผมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร จนพอปี เอ่อสี่ปีปีห้าห้าห้าสองห้าสามผมถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ ทำไมเกษตรกรของเราสมาชิกส่วนใหญ่ถึงต้องกู้เงิน ท่านก็เลยให้ผมว่าไปดูซิว่ามันเพราะอะไรแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ท่านฟัง ผมก็เลยไปเจออาจารย์อาจารย์ตรีเนาะตอนนี้สิ่งที่ผมสรุปได้เนี่ยนะครับ ผมผมลอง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 ฝากให้พวกเรา เห็นโจทย์ก่อนนะ คือเวลาผมลงเวทีนะผมจะให้เกษตรกร โดยมีโจทย์ถามเขาว่า คนไทยทั้งประเทศเนี่ย มีอาชีพที่หลากหลายนะผมจะลองเรียงลำดับเนาะ คือคืออาชีพที่เราเห็นเนี่ยเป็นเป็นเป็นประมาณ ช่วงชีวิตผมเนี่ย มีข้าราชการ เนาะ มีพวกคุณหมอวิศวกร นักธุรกิจ นะหรือพ่อค้าเนี่ย พอเริ่มต้นจากเล็กๆอ่ะ เหมือนพวกพวกอาจารย์เนาะ เริ่มจากจบมาเป็นนักวิชาการเล็กๆเนาะ พอสิบยี่สิบปีความเชี่ยวชาญความชำนาญเริ่มมา เงินเดือนความรับผิดชอบ มันจะสูงขึ้น พอหกสิบปีบางคนเป็นอธิบดีเหมือนท่านรองเนี้ยเป็นรองอธิบดี สรุป แพทเทิร์นเนี้ยร่ำรวยหมดเลยมั่นคงมั่นคงและ และพึ่งตัวเองได้ผมใช้คำนี้เนาะเราเห็นโอกาสของการ มีอาชีพเนาะแพทเทิร์นนี้เป็นอย่างนี้จริงๆถ้าเรามีคุณธรรมนะคำว่าคุณธรรมก็คือความพอดี เหมือนที่รอเก้าบอกนะ คือผมใช้คำว่าพึ่งตัวเองเนาะ แต่ผมแปลกใจมากเลยเกษตรกรผมก็ถามเขาว่า พวกพี่ปลูกเก่งไหมเก่งปลูกทุกเรื่องได้หมด แต่พอผมถามว่าคุณภาพชีวิตคุณเป็นยังไง เกษตรกรเริ่มบอกเลยว่าคุณภาพชีวิตไม่ดี อันเนี้ยผมเริ่มเฮ้ย แล้วพอผมถามลงไปอีก ดินคุณเป็นไง ดินเสื่อม อ๋อผมเจอละอ๋อดินเสื่อมทั้งๆที่เขาทำมาอายุเจ็ดสิบกว่าหกสิบกว่าทั้งประเทศเลยนะที่ผมไปมาแล้วไปดูได้เลยเดี๋ยวนี้ เออแล้วพอถามต่อเฮ้ยแล้วลงทุนเยอะขึ้นไหมเยอะขึ้น แล้วสิ่งแวดล้อมเป็นไง แย่ แล้วผลผลิต ไม่มีคุณภาพต้นไม้อ่อนแอ คุณสุขภาพคุณ กายตัวนี้ป่วย แล้วใจเป็นทุกข์ ผมก็เลยได้ความรู้เลยว่าอ๋อละเข้าใจละ เกษตรกรวันนี้ทั้งประเทศเนี่ยหนึ่งขาดความรู้จริง สิ่งที่ผมไปเจอนะนะ ที่งานประชุมของอบรมของอาจารย์ตีเนี่ย พออาจารย์ตีถามว่าต้นไม้สูงสามสิบเมตร รากอย่างลึกกี่เมตร พวกเราเชื่อไหมครับความลึกของความรู้ของชาวบ้านไม่เท่ากัน อันนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกเฮ้ยถ้าชาวบ้านไม่เข้าใจเรื่องความรู้นี่นะจบละ ผมเวลาใครก็ถามผมพวกผมเป็นนักธุรกิจอะมาทำธุรกิจเพื่ออะไรเขาจะตอบคำเดียวกำไร อันนี้คือสิ่งที่พวกเราได้รับการ ศึกษามาแบบนี้จริง อันที่สองเนี่ยนะผมอะ อยากจะบอกพวกเราว่าผมเมื่อก่อนผมรู้เรื่อง เรื่องดินอะเรื่องดินพี่น้องครับ พวกเรารู้นะโครงสร้างดินเนาะ เคยเคยเคยได้เห็นโครงสร้างดินไหมครับ สี่สิบห้าเป็นธาตุดินเนาะยี่สิบห้าเป็นความชื้น ยี่สิบห้าเป็นอากาศและอีกห้าเปอร์เซ็นต์เป็นอินทรีย์วัตถุอ่ะ ผมเดินทางหนึ่งปีกับอาจารย์อย่างเข้มข้นเลยนะหนึ่งปีนี่เมื่อเดือนสิงหาถึงวันเนี้ย ผมกล้าบอกเลยว่าขณะนี้ดินทั้งประเทศของเกษตรกรไม่มีใครทำได้เหมือนกับโครงสร้างที่เราอยากให้เป็น จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นผมเริ่มรู้เลยว่านี่แหละผมเจอแล้ว ข้อที่หนึ่งคือ ความลับของธรรมชาติก็คือวันนี้คุณมีความรู้จริงเรื่องโครงสร้างดินแล้วคุณก็รู้ว่าโครงสร้างดินเนี่ย มันจะทำให้ต้นไม้แข็งแรง แต่เกษตรกรเราไม่สามารถทำให้โครงสร้างดิน เป็นเหมือนที่เราบอกว่ามันเป็นโครงสร้างดินที่เหมาะสม อันนี้ผมรู้สึกนะผมเลยเล่าพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ เหตุที่ที่คนเกษตรกรจนเพราะชุดความรู้เขาไม่พอแล้วเขารู้ไม่จริงตอนนี้คนที่เขารู้จริงคือ YouTube อาจารย์ใช้คำว่ายาผีบอก แต่ผมไม่ได้บอกสิ่งนี้ไม่ดีนะ แต่เขากำลังเล่นกันอย่างนี้จริงๆนะอันที่สองอันที่สอง พอผมมาเข้าอบรมกับอาจารย์ตีเนี่ยความรู้ จริงไม่พอนะ ผมไปเจออีกว่าการฟื้นฟูดินเนี่ยมันมีสามวิธี วิธีที่หนึ่งปล่อยให้ธรรมชาติบำบัดเอง แต่มันใช้เวลาสิบถึงยี่สิบปีรอได้ไหม สอง เป็นการที่มนุษย์เราไปพัฒนามัน จะด้วยภูมิปัญญาก็ดีเหมือนที่ผมเคยเจอพ่อคำเดือง ครูบาสุทธินันท์ทางอีสานเนาะเขาใช้จุลินทรีย์จาวปลวกพวกนี้มาช่วย ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก อันนี้เป็นชุดความรู้โดยใช้ภูมิปัญญาแต่มันใช้เวลา สามถึงห้า ปีอ่ะ ไหวมากแล้วยิ่งวันนี้เขาทำการเกษตรเชิง ธุรกิจการค้าดินมันรับไม่ไหวในความเห็นผมนะ แล้วผมไปเจอของอันนี้อ้างนิดนึงของกลุ่มที่เขาทำ อี เอ็ม อะไรพวกนี้เขาก็ใช้งานวิจัย ใช้จุลินทรีย์ แล้วผมก็มาวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นน่ะแต่พอผมมาเจอของ PRM ภายในเจ็ดวันมันทำให้ดินมัน มันดีขึ้นได้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผม ผมเรียกว่ามันเกิดนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเนี่ยเนาะที่ผมทำงานเนี่ยเพราะว่าหนึ่งอันนี้พูดด้วยความเคารพ ผมมาเนี่ยผมมาโดยที่ผมมีเป้าหมายมาเฉพาะกิจ ผมต้องการทำงานผมเอาชีวิตช่วยอาจารย์ตีเพราะ หนึ่งอาจารย์ตีจะจะเลิกละที่จะให้ความรู้ชาวบ้าน เพราะท่านทำเสร็จคือพี่อ้อยที่ตราดละ แต่พอดีปีนั้นเนี่ยพอเสร็จปุ๊บ จังหวัดตราดฝนตกเยอะทุเรียนเราป่วยเป็นไฟท็อปทั้งจังหวัดเลยแล้วตะวันออก ตายเยอะมากเลย ผมก็เลยได้รับมอบหมายจากพระอาจารย์ว่าให้เชิญอาจารย์ตีมาช่วยจริงๆท่านจะเลิกแล้วนะแล้วสอง วันนี้อาจารย์ตีสุขภาพไม่ดี ผมก็เลยขออาจารย์ว่าอาจารย์ผมช่วยสามปีปีที่แล้วปีนี้แล้วก็ปีหน้าอีกปีผมก็จะหยุด แต่พอเราลงไปทำงานนะเรารู้สึกว่า ชุดความรู้ของอาจารย์ตีอ่ะมันแก้ปัญหาได้จริง อาจารย์ก็เลยช่วยผมตอนนี้ผมปักธงที่จังหวัดตราดเป็นพื้นที่ดูงานและขณะนี้คนมาดูงานทั้งประเทศ แต่เราไม่ใช่ เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพราะฉะนั้นพลังเราผมปีหน้าผมก็หยุดแล้ว อาจารย์ตีกันนะขณะนี้กำลังมีสุขภาพเพราะฉะนั้นผมเห็นเรื่องของคุณค่า จนผมมาเจอกับท่านรองอนุวัฒน์ นะท่านก็ใช้ผมไปพิสูจน์หลายพื้นที่ นะจนท่านเมตตาไปติดตามดูงานที่ตราด นะแล้ววันนี้ที่มาเนี่ยเพราะ เพราะเราเราคิดว่าเราพลังไม่พอแล้วขณะนี้ข้างล่างเนี่ย มันมันไม่มีที่ไปละผมผมยืนยัน เพราะเขาไม่ได้เน้นที่จะ เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องดินตามโครงสร้างดินที่เราเคยรู้อะ ถ้าเราสามารถทำให้โครงสร้างดินเหมือนที่เรารู้ นักวิชาการรู้ อากาศยี่สิบห้าความชื้นยี่สิบห้าดินสี่สิบห้าและอินทรีย์วัตถุห้าเปอร์เซ็นต์นะ ผมว่าไม่กลัวเลยแต่วันนี้ถ้าเราใช้ทฤษฎี three problem มาแก้ปัญหานะ เหตุคือชาวบ้านมันขาดความรู้จริง นะผมยกตัวอย่าง การลดน้ำที่จะทำให้พืชแข็งแรงเนี่ยเขาก็ลดไม่เป็นเลยเวลาที่เขาลดอ่ะ แล้วเวลาเขาลดปริมาณที่เหมาะสมกับพืชก็ยังไม่มีความรู้เลย อันนี้มันเป็นสาเหตุที่เราไปค้นพบแล้วเราก็ไปรู้แล้วเราจึงรู้ว่า ชุดความรู้เนี่ยของเกษตรกรจะทำยังไงเพราะนั้น เราเห็น พลังหรือเขาเรียกความแข็งจุดแข็งของของกรมที่ดินคือเรามีเครือข่ายหมอดิน แต่เราจะปรับชุดความรู้กับพี่น้องเครือข่ายหมอดินยังไงอันนี้ผมไม่ทราบ นะนี่เป็นเรื่องที่ที่ผมอยากมาแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าพอมันมีชุด mindset ของเกษตรกรสองมันมีความรัก ของธรรมชาติสามมันมีวิธีการของ PRM PRM ก็ใช้สามเรื่องเอง ทำให้ดินมันดี นะ ทำให้ดินมันดีทำให้ดินมันดีมันก็มีสามเรื่อง หนึ่ง อย่าฉีดยาฆ่าหญ้า อย่าฉีดยาฆ่าแมลง และใช้สารจับใบอันนี้คือข้อที่หนึ่ง ซึ่งขณะนี้ที่ตากเครือข่ายเราประมาณร้อยกว่าคนไม่ใช้พวกนี้เลย นะอันที่สอง ห่มบ่มดินด้วยฟางแห้งหญ้าแห้ง ใบไม้แห้ง อันนี้พอเราทำปุ๊บต้นไม้มันจะยิ้มเลยมันจะพุ่งเลยทันทีเลย นะแล้วสุดท้ายเติมธาตุอาหารที่มันเหมาะสมให้ดินกับพืช นะแต่ที่ผ่านมาเราทดลองทำแปลงสามสามแปลงเทียบเคียงกัน เราใช้ภูมิปัญญาเราใช้งานวิจัยงานพัฒนาสุดท้ายเราใช้นวัตกรรมสู้นวัตกรรมไม่ได้อันนี้ผมทำแปลงเทียบเคียงเรียบร้อยแล้ว นะอยู่ที่ปากท่อที่จังหวัดราชบุรี นะเพราะฉะนั้นเราพอเราทำเคารพดินนะเราทำดินให้ดีเนี่ยเราใช้สามข้อและอันที่สอง เราทำให้น้ำดีน้ำดีเราต้องบอกชาวบ้านว่า ถ้าคุณลดน้ำจนมันแฉะ มันไปทำลายระบบ ของธาตุอาหารของสิ่งมีชีวิต นะมันมันเกินสมดุลน่ะ ต้นไม้เวลาเราลดน้ำมากๆนะ ต้นไม้มันจะไม่ไม่พุ่งอ่ะแต่ถ้าเราลดให้เปียกชื้นและชุ่มชื้น เขาจะชอบถามว่าลดกี่นาทีลดกี่ลิตร เราบอกว่าคุณต้องมองต้นไม้เป็นหลัก เพราะนั้นจากการวิจัยภาคสนามปฏิบัติการของเราคือลดให้ชุ่มชื้น ต้นไม้มันจะ พุ่งเลย นะอันที่สองเราต้องรู้ว่า คือผมผมถามชาวบ้านนะว่าเวลาชาวบ้านรดน้ำเนี่ยรดกี่โมงเขาจะบอกเช้าสายบ่ายเย็นบางทีก็กลางคืนก็มี เขาไม่รู้ว่าการรดน้ำเนี่ยพืชจะเอาน้ำไปใช้เพื่ออะไรยังไม่รู้เลยความสัมพันธ์ของ ดินน้ำอากาศแสงแดด และอินทรีย์วัตถุกับสิ่งมีชีวิตเขายังไม่รู้ความสัมพันธ์ของ ของชาวบ้านอันนี้ชาวบ้านไม่รู้ส่วนใหญ่ไม่รู้จริงนะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมแล้วก็การใช้น้ำของพืชเนี่ย เราก็รู้นะใช้เพื่อระบายความร้อนกับเพื่อปรุงอาหาร แต่ชาวบ้านเขาไม่เข้าใจอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องไปเสริมแล้วผมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พยายามจะ ให้เขาเห็นแล้วพอเขาทำตามที่เราบอก สิ่งเชิงประจักษ์มันจะออกมาตามที่เราบอก สุดท้ายคือว่าเราปลูกพืชดูแลพืชเหมือนลูกของเราอาจารย์ เพราะฉะนั้นถ้ามันดูแลพืชของเราแสดงว่าเรากำลังสร้างเกษตรคุณภาพ นะเพราะฉะนั้น ที่ผมทำเนี่ยผมทำแค่นี้เองนะแล้วก็สุดท้ายที่เราใส่คือเราใช้นวัตกรรมสี่สูตรนะที่เราคิดว่ามันเป็นนวัตกรรม ของอาจารย์ประวัติและเราใช้กับมันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเตรียมดินนะ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรน้ำวัสดุฟื้นฟูดินสูตรแห้งและ ธาตุอาหารที่เราใส่ อันนี้คือสิ่งที่ผมผมใช้เวลาจำกัดที่ ผมไปทดลองแล้วผมก็ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรแต่มันทำให้ผม สามารถทำให้เชิงประจักษ์ได้ว่า เราใช้วิธีการ PRM เนี่ย ดินมันเปลี่ยนภายในเจ็ดถึงหนึ่งเดือนเนี่ยมันเปลี่ยนได้เลย นะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังนะครับก็แค่นี้เนาะครับผมอาจารย์ครับแค่นี้ครับ